ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะครูสาวชาวเคนยาคนหนึ่งเขาขับรถเปิดกระจกแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันลอยกระทงใช่ไหม
ค่ะ
มีจุดพลงจุดพลุเสียงดงเสียงดังนะครับเธอตกใจฮะขับรถพุ่งตกลงไปในคูเมืองเลยนะฮะนี่ดูภาพหน่อย เนี่ยฮะโอ้โหดูดิจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาต้องช่วยกันแบบทุลักทุเลนะครับโดยใช้รถลากรถเก๋งขึ้นมาจากน้ำในคูเมืองเชียงใหม่ที่หน้าวัดโลกโมฬีช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ท่ามกลางการมุงดูของนักท่องเที่ยวและก็ชาวเชียงใหม่ที่เขาออกมาเที่ยวงานประเพณียี่เป็งนั่นเองนะครับต่างคนต่างดูแล้วก็ลุ้นกันว่าจะกู้ขึ้นมาได้สำเร็จหรือไม่
ค่ะ อา
คนขับเนี่ยยังอยู่ไหมจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับหลังเกิดเหตุที่รถคันนี้ตกลงไปในคูเมืองก็มีพลเมืองดีที่เป็นพี่ทหารเขาขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมารีบจอดรถแล้วก็กระโดดลงไปช่วย ช่วยคนขับออกมาได้อย่างปลอดภัยขณะเกิดเหตุก็มีชาวจีนสี่คนนะครับผู้ใหญ่สองเด็กสองอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุตกใจวิ่งหนีแล้วก็มีอีกหนึ่งคนพลัดตกลงไปในน้ำได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งพลเมืองดีก็ช่วยการพาขึ้นจากน้ำแล้วก็ส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ค่ะ คนขับเป็นผู้หญิงชาวเคนยาค่ะ ก็มีอาชีพเป็นครูสอนภาษาที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ โดยเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าตอนนั้นขับรถมาจากถนนห้วยแก้ว จะกลับที่พักแถวแถวช้างเผือก เปิดกระจกเอาไว้ก็ได้ยินเสียงเด็กกรี๊ดแล้วก็เสียงประทัดดัง ก็ทำให้ตกใจเหยียบคันเร่งพุ่งตกลงไปคูเมืองทันทีค่ะ เบื้องต้นทางตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ก็พาตัวหญิงคนดังกล่าวไปที่พัก เพื่อนำพาสปอร์ตมา แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ ส่วนรถเก๋งลากไปเก็บไว้ที่โรงพักก่อนค่ะ แต่ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆ เนื่องจากว่าเป็นการพุ่งตกลงไปในน้ำเอง ไม่ได้มีคู่กรณีแต่อย่างใดนะคะ ทีนี้มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนที่กรุงเทพกันหน่อยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทำงานแข่งกับเวลาเลยทีเดียว ในการที่จะงัดซากรถกระบะเพื่อนำตัวของนายวิรกรอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งก็เป็นกตตรนะคะ ของสภ.บางเสาธงออกจากรถ ซึ่งนายวีรกรเนี่ยมีอาการสาหัสแล้วก็หมดสติด้วย สุดท้ายเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างของผู้บาดเจ็บออกจากรถ แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแถวซอยเอกมัย เก้าสิบหก ค่ะ
ซอยถนนเอกชัยใช่ไหมฮะแขวงบางบอนนะครับซอยเอกชัยเก้าสิบหกเหตุการณ์เป็นแบบนี้คุณผู้ชมไอ้รถบรรทุกน้ำของสำนักงานเขตบางบอนกำลังปฏิบัติหน้าที่รดน้ำต้นไม้อยู่เกาะกลางถนนจู่ๆรถกระบะเนี่ยซึ่งขับรถโดยนายวิทยากรพุ่งมาด้วยความเร็วนะครับจนชนท้ายรถบรรทุกน้ำซึ่งรถบรรทุกน้ำก็มีการเปิดสัญญาณไฟแล้วก็ป้ายไฟไว้อย่างชัดเจนแล้วหลังจากนี้เขาบอกว่าพนักงานสอบสวนสน.บางบอนจะรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นแล้วก็จะมีการสอบปากคำรวมถึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ